สวัสดีครับ ช่อง YouTube Fantasy แปดร้อย ครับ และทุกท่านอยู่กับผมเปริมี่ในเรื่องราวของ Fan United News ครับ วันนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่ เอริก เทนฮากและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังวางแผนสำหรับช่วงตลาดมกราคมนะครับ เราพูดไปถึงเรื่องแบ็คขวากองกลาง แต่ตำแหน่งที่ตัวผมเนี่ยอยากได้มากที่สุดนั่นคือกองหน้านะครับ เราก็ทราบกันดีครับตามรายงานข่าวว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวเนี่ยเทนฮากจะได้งบประมาณราวๆเจ็ดสิบล้านปอนด์ครับ เพื่อที่จะเสริมแกร่งปีศาจแดงครับ อย่างว่าครับการสร้างทีมขึ้นมาใหม่เนี่ย จะต้องใช้ประโยชน์ในทุกๆตลาดซื้อขายให้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ทั้งเรื่องงบประมาณตัวนักเตะที่ดึงมาเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบ ส่องเรื่องของผลงานฟอร์มการเล่นว่ามันจะ match กับ ทีมของเทนฮากมากแค่ไหนนะครับ ส่วนตำแหน่งกองหน้าเนี่ย มันมีประเด็นว่าหากยูไนเต็ดปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดออกไปได้ในช่วงปีใหม่นะครับ งบประมาณที่ จากเดิมมีราวๆเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ย มีโอกาสจะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยล้านปอนด์เลยทีเดียวครับ มันก็สมเหตุสมผลครับหาก ปล่อยพี่โดออกไปเนี่ย เรื่องของค่าเหนื่อยที่แพงมหาศาลนะครับ มากกว่า สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย มันก็จะ ลดภาระไปได้เยอะ ก็สามารถนำเงินตรงนั้นเนี่ยมาเปย์ให้กับเรื่องของ ยอดในการเสริมทัพได้นะครับ และกองหน้าเนี่ย ตอนนี้ โรนัลโด ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างเกมล่าสุดกับเชอริฟนะครับ สภาพร่างกายยังไม่เข้าที่สาเหตุสำคัญก็เพราะพี่โดไม่มาซ้อมในช่วง pre-season นะครับ ก็ต้องเหมือนกับตามควายนะ ในในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาระดมความฟิตมาตั้งแต่ปลายมิถุนายนต้นกรกฎาคมเนี่ยพี่โดมาซะ late เลย มันก็ทำให้ ยังไล่หลังคนอื่นอยู่เยอะ และไอ้ตัวหลักของเทนฮากนะครับตั้งแต่ pre-season อย่างอองโตนี่มักซิยาวเนี่ย ก็ ดันแพ้ภัยตัวเองครับ เล่นนัดหนึ่งเจ็บไปสามนัด และตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพักรักษาตัวครับ เช่นเดียวกับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ซึ่งเทนฮากก็พยายาม จับมาเล่นเป็นกองหน้าอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็เจ็บไปแมตช์ล่าสุดก็ไม่ได้ลงเล่นนะครับ ก็ลุ้นกันสำหรับแรดฟอร์ดว่าพอหมดช่วงทีมชาติแล้วจะ ฟิตทันสำหรับเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ได้หรือไม่ครับสำหรับตัวละครที่ถูกดึงมาพัวพันในช่วงตลาดมกราคมสำหรับกองหน้ายูไนเต็ดคนใหม่นะครับ มันก็มีชื่อของไอแวนโทนี่หัวหอกจากเบรนท์ฟอร์ดครับ ล่าสุดก็ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เรียบร้อยแล้ว อายุ ยี่สิบหก ปี ก็ถือว่าอยู่ในวัยที่กำลังสุกงอมนะ พร้อมที่จะพัฒนาต่อไป ชื่อชั้นเกรดบอลมันจะไม่ได้เลิศหรูอะไรมาก แต่การที่คุ้นเคยกับฟุตบอลอังกฤษเป็นอย่างดี แล้วเขาก็พิสูจน์ได้เห็นกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วเนี่ย มันก็ทำให้สามารถ เชื่อใจได้ระดับหนึ่งว่า ถ้าซื้อมาแล้วเนี่ย มันจะไม่ต้องเจอปัญหาเรื่องการปรับตัวอะไรมากมายนะครับ ดังนั้นสำหรับผมเนี่ย โทนี่คือเป้าหมายที่น่าสนใจอย่างมากนะครับ ส่วนโคดี้กักโปคนนี้ก็มีข่าวมาตลอดโดยเฉพาะก่อนที่ยูไนเต็ดจะไปเซ็นเอาอันโตนี่มาจากอาร์แจ็กซ์ครับ โคดี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ข่าวแรงมากนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นเขาเล่นเป็นกองหน้าเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะคุ้นชินกับตำแหน่งหน้าซ้ายทั้งกับ พี เอส วี ไอโอเฟนต้นสังกัดแล้วก็ทีมชาติฮอลแลนด์ ก็ เป็นนักเตะที่เทนฮากน่าจะ คุ้นชินอยู่แล้วว่าเล่นระบบไหนอะไรยังไง แต่สำหรับผมยังมองว่าเป็นตัวเลือกรองลงมา มันอาจไม่ตอบโจทย์ในตำแหน่งศูนย์หน้าซะทีเดียว ขณะที่อองตวนกรีซมันน์ถูกนำปัดมาปัดฝุ่นลือกันอีกครั้งนะครับ เพราะว่า บาร์เซโลนาอยากปล่อย แต่แอตเลติโกมาดริดที่ยืมตัวอยู่เนี่ยไม่พร้อมที่จะ ใช้ออปชั่นซื้อขาดก็ยังถกเถียงกันอยู่แต่ในวัย สามสิบเอ็ด ปีแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมว่ากรีซมันน์ไม่ตอบโจทย์นะครับ ก็ต้องรอดูครับว่าในช่วงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะมี กองหน้าคนไหนที่โชว์ฟอร์มเข้าตาและยูไนเต็ดจะดึงมาเสริมแกร่งนะครับ ก่อนจากกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ช่อง YouTube Fantasy แปดร้อย ครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆของปีศาจแดงครับผม